ระหว่างที่เธอถูกการ์ดกปปสควบคุมตัวและใช้วาจาลวนลามขณะเข้าไปทำธุระใกล้พื้นที่การชุมนุมเวทีปทุมวันซึ่งเธอยังคงสะเทือนใจนะครับและเป็นบุคคลรัฐบาลคนแรกที่ถูกละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ชิฟโฟกัสเรื่องนี้กับคุณสิริพร ปาลกวงศ์ณ อยุธยา
ร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเล่าเหตุการณ์ขณะที่เธอถูกการ์ดของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสเวทีปทุมวันควบคุมตัวด้วยความสะเทือนใจทั้งๆที่เธอตั้งใจไปรักษาผิวหน้าที่คลินิกพรเกษมสาขาสยามสแควร์เธอบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความวิตกและเสียขวัญมากเพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับเธอโดยเธอถูกชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งประมาณกว่าสิบคนกระชากตัวและบังคับให้ไปยังที่ทำการของกปปส.ไม่เพียงเท่านั้น การ์ดยังได้ยึดโทรศัพท์มือถือเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆแต่เธอปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลรหัสเปิดโทรศัพท์รวมทั้งจุดจอดรถทำให้การ์ดเตรียมควบคุมตัวเธอขึ้นรถตู้ไปที่เซฟเฮาส์เพื่อสอบปากคำโดยระหว่างการเจรจามีการใช้ถ้อยคำลวนลาม
แล้วก็มีกะบางคนที่เป็นผู้ชายก็พูดว่า เขา บอกขอให้ร่วมมือนะ เขาก็เตือนเจี๊ยบว่าขอให้ร่วมมือกับเขานะแล้วเขาก็พูดเป็นในในว่ารู้ไหมว่าพี่ไม่ได้เจอผู้หญิงมานานแค่ไหนแล้ว แล้วก็
เมื่อข่าวการจับตัวของเธอครั้งนี้ถูกเผยแพร่ไปยังสำนักต่างๆทำให้การ์ดกปปส.ปล่อยตัวหลังการ์ดที่ควบคุมตัวได้รับโทรศัพท์จากบุคคลปริศนา
พาเราขึ้นรถเพื่อที่จะไปสอบปากคำในเซฟเฮาส์ที่เขาว่าเนี่ยก็เหมือนว่าจะต้องโทรไปขอไฟเขียวจากบุคคลปริศนา ในในโทรศัพท์ซึ่งเจี๊ยบไม่ทราบว่าคือใครแต่ทุกครั้งเหมือนกับมีลักษณะว่าบุคคลปลายสายซึ่งเป็นบุคคลปริศนาเนี่ยก็จะ ไฟเขียวให้ กระทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ
ร้อยโทหญิงสุนิสาเป็นบุคคลในรัฐบาลคนแรกที่ถูกการ์ดกปปส.จับตัวไปภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่หลายฝ่ายมองว่าวิธีการเช่นนี้เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลทั้งการใช้วาจาข่มขู่แม้จะเป็นความโชคดีของเธอที่ครั้งนี้ได้รับการปล่อยตัวและไม่เป็นอันตรายกับชีวิตแต่เธอก็ไม่ต้องการให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นสิริพร ปลักกวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus
ทหาร